เอาเลยสวัสดีทุกคนนะครับนี่ต้อนรับสู่ช่องอังกฤษพีทีวี <laughs> วันนี้ไม่มีเกมนะ อันนี้ก็ผมอยู่ผมไปต่างจังหวัดนะ เออ จังหวัดอะไรเงี้ยวะ ไม่มีคลิปจะลงฮะไปต่างจังหวัดพอดีก็ถ่ายคลิปลงแล้วกัน ที่กับบ้านผมนะตอนเด็กผมอยู่ โอ้นึกถึงตอนเด็กเลยผมอยู่ตั้งแต่ เพิ่งเกิดใหม่ๆเลยมั้งอะแล้วก็ อยู่ถึงถึงป .สี่ เนาะป .ห้า ผมก็ย้ายมาเรียนกรุงเทพ ฮะนี่คลองบ้านผมมีสองคลองเลย double คลอง อะไรวะ double คลอง นี่ปลูกอะไรวะเนี่ย โอเค มือผมกล้องอาจจะสั่นนะนะ <laughs> เนี่ยบ้านผมมีสองคลอง คลองนั้นไม่มีใบบัวนะ คลองนี้มีนะ โอ้โห มันอากาศแบบเห็นไหม มันหนาวเลยเนี่ยเห็นงี้ก็หนาวเลยเนี่ย เย็นมาก นะ ไม่รู้จะเห็นคลองข้างหน้าหรอนะ ผมไม่อยากเข้าไปแหละมันรกนะ เห็นคลองหน้าปะอะไรต้องก่อนผมอาบน้ำอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยถามว่าเคยอาบน้ำห้องน้ำไหมห้องน้ำมีนะแต่ผมมาอาบน้ำนะที่นี่บางทีตอนเด็กชอบเล่นน้ำอย่างก็เล่นที่นี่อ่ะ นะ มันเป็นแบบ รู้สึกว่าจะไปถึงแม่น้ำตรงนู้นเลยผมรู้น่าจะถึงเลยนะ แหละ โคตรน่ากลัว <laughs> จริงๆมันน่ากลัวนะมันของ มันสีเข้มเงี้ยมันไม่เห็นอะไรได้น้ำมันน่ากลัวนะ <laughs> ไอ้ดีว่า เนี่ยมันมีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ละอองน้ำอะ เห็นบ่เห็นอะ <laughs> เป็นการถ่ายที่มันแปลกๆอะนะผมเพิ่งเคยถ่ายแบบเดินครั้งแรกไอ้วงเงี้ยผมก็เคยทำนะแต่ ตอนนั้นทำงานเนี่ยอันนี้แบบเดี่ยวนะก็ถ่ายลงช่องตัวเอง นะต้นมะพร้าวได้ เต็มหมดเลย นะปลูกอะไรเต็มหมดเลย เนี่ยตอนเด็กผมชอบเล่นใต้ถุนเนี่ยแหละ ตอนนี้ของก็ เยอะนะใต้ถุนเนี่ย อืม นี่ปลูกต้นอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ ปลูกเต็มเลยตั้งก่อนมันมีโล่งวันนี้นะตั้งก่อนยังมีโอ่งเต็มตรงนี้เลย ตรงนี้ผมก็เคยอาบน้ำตรงนี้ <laughs> นะตั้งก่อนโอ่งเต็มเลยเรียงเลยนี่ก็เป็นกลายเป็นแปลงปลูก หักอะไรทุกอย่าง นะ นี่ก็เป็นกองฟาง มาจากไหนวะเนี่ย โอเค เห็นไหม มันเดินเล่นเนี่ยอากาศดีนะ น่าวิ่ง ผมไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะ โอ้ กี่นาทีแล้ววะ โอ้ยนานนะ แต่คลิปนี้ไม่รู้จะเอาเท่าไหร่เดียวนะแม่โทรไม่ได้แชร์มาด้วยชาร์จมันนิดนึงอ่ะเออ นะ นี่แม่น้ำ เป็นอย่างนี้นะ ฮะ เนี่ยมันยาวไปที่จริงมันยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะผมเคยแบบขึ้นเรืออยู่ ไอ้สะพานตรงนู้นผมก็เคยไปเล่นนะ เล่นนะเล่น ก็ตัดมาเลยนะ เมื่อกี้ไอ้คนคนมันขับรถผ่านนะ ขับรถผ่านอ่ะอย่า อย่างไรวะจอหามวันวันนี้ เมื่อกี้เป็นข่าวนิดนึงไงไม่เห็นหน้าหรอกไม่เห็นหน้าหรอก ลองล้านซับก่อนเมื่อกี้ไม่เห็น ตรงล้านซับนะ อย่า มานี่มานี่ มานี่ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ มาด้วย
พอแล้ว ตัดไปเยอะไปไว้นู่น ยกไหวไหมพี่ลองยกไปทั่ว
นี่ไปดิ จบคลิปได้ดีกว่านะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องกิจพีทีวีนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าไม่รู้จะลงวันไหน <laughs> ผมไม่ได้ลงหลายวันกันแหละ ไปละ เมียว